สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกับติวเตอร์มิวนะคะ หลังจากที่ไม่ได้พบกันมานานเนาะ เพราะว่าติวเตอร์มิวมาเรียนปอโทนะคะ อยู่ที่เมืองเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปีที่สองแล้วนะคะ อยู่ยังอยู่ในเทอมแรกอยู่ แต่ก็มีความ เรียนน้อยลงนะคะ มีมีเวลาว่างมากขึ้นนั่นเอง จริงๆเราช่วงหน้าร้อนนะคะติวเตอร์มิวไม่มีเรียนนะ แต่ว่า เหมือนกับมันปรับตัวอะไรสักอย่างก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปอะไรกันให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด ในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็จะอาจจะไม่มีวิวสวยๆเป็นต้นไม้สีเขียวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็จะพยายามจะถ่าย คลิปวิดีโอนะคะ ให้ทุกๆคนเห็นว่าที่นี่ที่เมืองเฮลซิงกินี้นะคะ เป็นหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นอกจากเนื้อหาของการเรียนภาษาที่เราจะมาติวกันแล้วนะคะ ก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยจะเห็นเมืองด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนาะ ก็วันนี้ค่ะ จริงๆแล้ว ตอนนี้ติวเตอร์มิวเรียนภาษาสวีเดนอยู่นะคะ ช่วงปีแรกติวเตอร์มิวเรียนภาษาฟินแลนด์เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็สลับมาเรียนภาษาสวีเดนบ้างนะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนกันทำแบบฝึกหัดเนาะ หลายๆคนอาจจะ คุ้นเคยใช่ไหมคะ เพราะว่าหน้าตาของภาษาสวีเดนเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นภาษาในกลุ่มของ เอ่อ เยอรมนิกนะคะ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีความคล้ายคลึงมากกว่าซะอีกกับภาษาเยอรมันเนาะ ซึ่งทั้งสามภาษานี้อยู่ในตระกูลภาษาเดียวกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วภาษาสวีเดน จริงๆยังไม่ได้เปิดสอนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาถ่ายคลิปอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็พอดีมีการบ้านพอดีนะคะ ก็เลยจะมาทำไปพร้อมกันเนาะนะคะ แล้วก็ แล้วก็ติวเตอร์ก็ยังไม่ได้สอนภาษาสวีเดนด้วยนะคะ ยังสอนเฉพาะภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน แล้วก็ภาษาสเปนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาสอบถามตารางดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหน้าตาของภาษาสวีเดนจะเป็นยังไง แล้วก็เทคนิคที่เราจะได้ไปในวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าครูคะหนูแบบ เอ่อ ไม่ ไม่รู้ภาษาสวีเดนเลย แล้ว แล้วเนี่ยจะมาอ่านรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ย จริงๆไม่อยากให้โฟกัสตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าตอนที่ติวเตอร์มิวเนี่ย ด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเรียนภาษาใช่ไหมคะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าตอนที่ติวเตอร์มิวทำแบบฝึกหัดอะค่ะ ติวเตอร์มิวเปิดหน้าแอปอะไรยังไงนะคะ ก็คือปกติแล้วอะค่ะ ติวเตอร์มิวจะด้วยความที่ เอ่อเป็น จริงๆแล้วคลาสเรียนเขาก็สามารถให้ใช้หนังสือเป็นเล่มได้เนาะ แต่ว่าหลังๆมานี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ติวเตอร์มิวเรียนภาษาเยอรมันใช่ไหม ซึ่งมันเป็นคอร์สออนไลน์ ติวเตอร์มิวก็ ใช้ใน iPad มาตลอดเลย เราก็จะมีการดาวน์โหลดหนังสือมานะคะ ดาวน์โหลดหนังสือมาแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ปากกาเขียนลงไปในนี้ได้เลย เดี๋ยววันนี้จะแชร์หน้าจอให้ดูนะคะ นี่แนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบเรียนภาษาเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคลาสเรียนออนไลน์ที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเรียน แล้วก็ไม่ต้องซื้อหนังสือเป็นเล่มๆด้วยนะคะ เราสามารถเขียนลงไปบน iPad ได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ยังจะมีแอปช่วยอื่นๆ อย่างเช่นแอปแปลภาษานะคะ ที่เราจะต้องใช้ในระหว่างที่เราทำแบบฝึกหัด จะทำให้การเรียนภาษาของเราเนี่ยมีความรวดเร็วขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหน้าตาแบบฝึกหัดของเราจะเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะคะ ตัวแรกเรียนไปเมื่อเอ่อตั้งแต่เดือนเอ่อ September ก็คือเดือนกันยายนเนาะกับเดือนอ่าเดือน September แล้วก็ November นะคะ เราก็มาเปิดเป็น period two นะคะของเทอมแรกเนาะในหนึ่งเทอมจะมีสอง period ใช่ไหมคะ เปิด period two ไปเมื่อต้นเดือนต้นเดือนนี้อ่ะแปลว่าติวเตอร์เรียนตั้งแต่เดือนสิงหากับกันยาใช่ไหมคะตัวแรกอันนี้เป็นตัวที่สองนะคะ พอเราดาวน์โหลดมาแบบนี้ค่ะแล้วก็มีการจัดอัลบั้มนะคะ อย่างคอลัมน์คอลัมน์ตรงซ้ายมือนี้ค่ะ ก็จะมีการจัดอัลบั้มอย่างเช่นนี่ติวเตอร์ก็จะมีอันนี้เป็นหนังสือวิชาภาษาฟินแลนด์นะคะ ที่เรียนไปตอนปีแรกเนาะแล้วก็นอกจากหนังสือเรียนต่างๆ เรายังสามารถดาวน์โหลดพวกเอกสารการเรียนในคลาสเรียนของเราได้นะคะ พวก paper ต่างๆ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นอัลบั้มรูปใช่ไหมคะ ดังนั้นเราอาจจะไม่สามารถใช้ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ วิธีการก็คือถ้าเกิดเราดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ มาแล้วในคอมพิวเตอร์ เราสามารถที่จะเปลี่ยนไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยเป็นไฟล์รูปภาพ JPEG นะคะ จะมีโปรแกรมต่างๆที่สามารถแปลงไฟล์ได้เป็นทีละหลายๆหน้าเลย เราอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ไปที่มีหลายๆหน้าแล้วมันก็จะแปลงเป็นไฟล์ JPEG เป็นไฟล์รูปภาพทั้งหมดเลย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยส่งมาที่ iPad อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอามาใส่ในอัลบั้มของเรานั่นเองนะคะ แล้วเราก็เอามาจัดเป็นอัลบั้มแยกไว้ แล้วก็ตั้งชื่อตามหนังสือที่เรามีนะคะ ก็จะมีความสะดวกสบายแบบนี้นะคะอ่ะลองมาดูแบบฝึกหัดวันนี้ของเรา ตอนนี้ติวเตอร์เรียนมาถึงบทที่สิบนะคะ ก็ขึ้นบทที่สิบพอดี อ่าวันนี้เราจะมาทำบทความนี้นะว่า เอ่อเขามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าจริงๆแล้วว่าค่ะภาษาสวีเดนเนี่ยเขาจะมีความซับซ้อนน้อยกว่าภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษนะในส่วนตัวเท่าที่ เท่าที่เหมือนกับ เออเรียนแล้วเพราะว่าเราก็ค่อนข้างจะคล่องภาษาอังกฤษกับเยอรมันกว่าใช่ไหมคะแล้วพอเราเรียนภาษาสวีเดนในหนึ่ง verb ไม่ต้องผันตามประธานอะไรเงี้ยแต่จะมีการผันตาม tense เฉยๆนะคะแล้วก็จะไม่มี ไม่มี der die das เนาะไม่มีเขาเรียกว่าเป็น cases ใช่ไหมคะการกเนาะเหมือนที่ภาษาเยอรมันมีดังนั้น ใครที่จะเรียนภาษาสวีเดนนะคะก็แนะนำมากๆเลยนะลองดูเพราะว่า เขาก็จะมีความยังไงอะ เอ่อ วัฒนธรรมเขาก็น่าสนใจใช่ไหมคะประเทศก็สวยแล้วก็เผื่อใครจะมาได้มาเที่ยวในอนาคตอะไรเงี้ยก็อาจจะได้มาลองใช้ภาษาสวีเดนดูนะคะอ่าวิธีการอันแรกพอเราเปิดหน้ามาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ เราจะต้องแปลก่อนใช่ปะคือจุดประสงค์ของการ จุดประสงค์ของการอ่านบทความแบบนี้อันแรกเราต้องเข้าใจบทความใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องแปลเนื้อหาก่อนโดยติวเตอร์จะ screenshot หน้าจอแล้วก็ไปแปลใน Google Translate นะคะโดย จะ screenshot ทีละครึ่งหน้าเนาะตัวอักษรมันจะได้มีขนาดใหญ่นะคะแล้วเราก็จะดึงแอป Google Translate ขึ้นมา อ้าวตอนนี้ติวเตอร์เปิดแบบเป็นสองจอนะคะแต่ว่าเราไม่เห็นใช่ไหมคือ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยก็คือจะเป็น textbook ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็เอา Google Translate มาไว้ฝั่งนี้โดยเป็นการ split แบบครึ่งครึ่งใช่ไหมคะเราก็ลาก ลาก Google Translate มาฝั่งนี้แล้วมันก็จะอยู่เป็นคนละครึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็มาคลิกตรง Camera นะคะเปิดอัลบั้มรูปขึ้นมาแล้วก็เปิด Screenshot นะคะที่เรา Screenshot ไว้เมื่อกี้เนาะ นี่เขาก็จะสามารถแปลเป็น แปลเอ่อ Screenshot นะคะแปลเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะแล้วเราก็ค่อยๆทำไปนั่นเองอ่ามาดูพร้อมกัน คำถามแรกข้อ A นะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆเรื่อง pronunciation ก็ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่เนาะก็ยังมีบางตัวอักษรโดยเฉพาะสระนะคะ ที่เขาจะมีความแบบ เออ มีความอาจจะไม่ตรงกับรูป แล้วก็มี variations หรือว่ารูปแบบการออกเสียงที่หลากหลายนะคะ อย่างเช่นตัว A คำแรก V A D ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราอ่านธรรมดาเราอาจจะอ่านว่า vad ใช่ไหม แต่ภาษาสวีเดนจะอ่านว่า vad นะคะ Vad vet ni om Sverige นะคะ ก็คือเธอรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับประเทศสวีเดนเนาะ om แปลว่า about ใช่ไหมคะ ส่วน ni เป็น you guys ใช่ไหมคะ เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองแบบเป็นพหูพจน์เนาะ you guys What do you guys know about Sweden นะคะ Skriv นะคะ three to five saker นะคะ ให้เขียน สามถึงห้า สิ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้จะทำแบบฝึกหัดนะคะ เราจะมาโฟกัสที่บทความก่อนอ่ะ มาดูนะคะ บทความตรงตัวหนังสือที่มีขนาดใหญ่นะคะอันแรกเลย Sverige Natur Historia och Ekonomi นะคะ ก็คือเป็นสวีเดนเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ แล้วก็เศรษฐกิจนะคะ แล้วเวลาที่ติวเตอร์มิวจะอ่านใช่ไหมคะ เราก็จะอ่านประกอบกับคำแปลภาษาอังกฤษอ่ามาละเมื่อกี้ยังไม่มาเลยอ่ะนี่นะคะ ดังนั้นเราก็จะมีหน้าจอสองด้านเป็น split window ใช่ไหมคะ เราก็จะอ่านพร้อมไปกับคำแปลภาษาอังกฤษเนาะ โดยเราจะใช้ไฮไลท์นะคะ แล้วก็เขียนความหมายของคำที่เราไม่รู้เท่านั้นเนาะ อย่างเช่น Sverige ligger på den skandinaviska halvön i norra Europa. Ligga ligga เป็นแปลว่า situated ใช่ไหม Sweden is situated เนาะ is located ตามคำแปลด้านขวามือใช่ไหมคะ is located นะคะ on the Scandinavian Peninsula halvön อ่า halvön แปลว่า peninsula ใช่ไหมคะ คาบสมุทรเนาะดังนั้นคำนี้เป็นคำใหม่ที่ยังไม่เจอ เราก็จะไฮไลท์นะคะ แล้วก็เขียนคำแปล peninsula นะคะ I norra Europa in Northern Europe อันนี้เราทราบคำศัพท์แล้วแล้วก็ข้ามได้เลยนะคะ På cirkel går genom den norra delen av Sverige นะคะ ประโยคนี้อ๋อ Pole Circle อ่าอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่คำหนึ่งแปลว่า Arctic Circle นะคะ ส่วน går นี้เรารู้แล้ว går แปลว่า goes นะคะ แปลว่า verb to goes ในที่นี้ก็จะแปลว่า runs เนาะก็คือเหมือนกับอาณาเขตเขตแดนของมันนั่นเองอืมเส้น Arctic Circle เนี่ยนะคะ วิ่งผ่านทางด้านเหนือของสวีเดนใช่ไหมคะ Går genom อ่าดังนั้น genom เป็น preposition เนาะโดยวิธีการนะคะ ถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพอจะรู้คำศัพท์โดยรอบๆอยู่บ้าง ถ้าเกิดเราพอจะรู้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถคาดเดาได้ใช่ไหมคะว่าคำศัพท์ที่เราไม่รู้คือคำไหน แล้วมันแปลว่าอะไรใช่ไหมเพราะว่าเรารู้คำอื่นๆที่อยู่รอบๆนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้อง อาจจะต้องมีความรู้ทางด้านคำศัพท์นะคะ อยู่แล้วพอสมควรจึงจะสามารถอ่านได้เร็วแบบนี้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ย ตอนที่เรายังอาจจะแบบไม่รู้คำไหนเลย เราอาจจะต้องอาศัยการเปิดเป็นคำๆไปก่อนนะคะ ดังนั้นตรงนี้ติวเตอร์ก็เห็นแล้วว่าคำว่า genom แปลว่า through เนาะ den norra delen นะคะ delen จึงแปลว่า part ใช่ไหมคะ Av Sverige av ก็คือ of เนาะต่อมา the landscape looks very different in the northern and southern parts of the country นะคะ อืมดังนั้นสมมุติว่าประโยคนี้ค่ะ Landskapet ser mycket olika ut i de norra och södra delarna av landet นะคะ เราจะเคยเจอคำว่า se แปลว่า see ใช่ไหมคะ see หรือ look แบบจริงๆมันแปลว่า see อย่างเดียวนะคะ แต่ตรงนี้พอเอามาใช้กับ preposition ut ที่แปลว่า out เนาะเอามาประกอบกันกลายเป็นว่า looks หรือ seems ดูเหมือนว่า ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างใหม่ที่ที่ติวเตอร์เพิ่งเจอเหมือนกันนะคะ แปลว่าตอนนี้เขาเริ่มจะ introduce หรือว่าเขาเริ่มจะมีการเข้าไปถึงเรื่องหัวข้อของ phrasal verb หรือ กลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยานั่นเองนะคะในที่นี้ก็คือเป็น verb กับ preposition มาประกอบกัน se ut นะคะแปลว่า looks เราก็จะเขียนความหมายลงไปข้างบนนะคะส่วน mycket olika นี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ very different เนาะ mycket แปลว่า very olika แปลว่า different ใช่ไหมคะ in norra ก็คือ in the north นะคะแล้วก็ och södra and southern delarna delarna ก็คือ part นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าประโยคก่อนหน้านี้เราจะเจอคำว่า delen ใช่ไหมคะที่แปลว่า part เหมือนกันแล้วก็ต่อมาจะเป็น delarna ต่างกันยังไงอ่ะต่างกันตรงที่ถ้าเกิดว่าลงเป็น na delarna นะคะจะเป็นรูป plural แบบ definitive นะคะแบบเฉพาะเจาะจง the southern parts เนาะในขณะที่ถ้าเป็น delen ธรรมดาเป็น the north เฉยๆอ่าเป็น the north ก็คือเป็น definitive เหมือนกันมีความเฉพาะเจาะจงเหมือนกันแต่เป็นเอกพจน์นะคะทำไมข้างบนเป็นเอกพจน์ข้างล่างเป็นพหูพจน์คะอ่าลองดูสิลองสังเกต adjective ที่เอามาขยายข้างบนมี norra อย่างเดียวแต่ข้างล่างมี norra กับ södra เนาะดังนั้นข้างล่างจึงต้องเป็นพหูพจน์เพราะว่าเขาพูดถึงทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนส่วนเหนือแล้วก็ส่วนใต้นะคะ of landet ก็คือ of the country เนาะถ้าถามว่าภาษาสวีเดนมีความยากตรงไหนนะติวเตอร์ว่าก็จะมีความยากตรงนี้แหละค่ะก็คือเขาจะเขาจะแจกแจงรูปที่เป็น definitive กับ indefinitive ก็คือรูปที่เป็นแบบเจาะจงกับไม่เจาะจงนะคะโดยจะมีทั้งเอกพจน์แล้วก็พหูพจน์เลยนะนะเขาจะแยกออกมาได้เป็นสี่เลยนะคำนามแต่ละคำของเขาเนี่ยนะคะมีไม่เจาะจงเอกพจน์เจาะจงเอกพจน์ไม่เจาะจงพหูพจน์แล้วก็เจาะจงพหูพจน์ใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละคำเนี่ยจะมี ending ต่างกันถ้าเกิดลงเป็น n อย่าง delen นะคะ article ของเขาจะเป็น n เนาะแต่ถ้าลงเป็น et อย่าง landet เนี้ยมันมาจาก ett land นะคะแปลว่า article คำนำหน้านามของเขาจะเป็น ett นะจะมีอยู่สองตัวคือ n กับ h นี่แหละนะคะโดยที่ส่วนมากแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น n เนาะจะมี h แค่ส่วนน้อยเท่านั้นจะสังเกตว่าแม้แต่คำว่า Arctic Circle ข้างบน Polcirkel ลงเป็น n นะคะดังนั้นจริงๆแล้วตรงนี้ก็มาจากรูป n circle นั่นเองนะคะ article เป็น n เนาะแล้วพอเขาจะทำให้มันเป็นรูป definitive แบบเป็น the แบบเฉพาะเจาะจงใช่ไหมจากที่เขาบอกว่า a circle ถ้าเปลี่ยนเป็น the circle ก็จะเปลี่ยนเป็น circle เอา n มาต่อท้ายก็จะกลายเป็นรูป definitive นะคะ รูปเฉพาะเจาะจงนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นแบบน้ำจิ้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเมาท์มอยกันนะคะ ต่อเนาะแล้วก็เป็นยังไงคะมีความน่าสนใจไหมคะการเรียนภาษาเนาะดังนั้นติวเตอร์มิวอะค่ะ อยากจะให้ทุกคนนะ แบบเอ่อมีความสนใจเรื่องการเรียนภาษา การเรียนวัฒนธรรม การศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับคนอื่นๆ ใช่ไหมคะ ที่ไม่ได้อยู่ในเอ่อยังไงอะไม่ได้อยู่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่ใช่ไหมคะ เราไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับประเทศใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ก็เข้าใจนะว่าหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะมีแบบหน้าที่หรือว่ามีความรับผิดชอบที่ตัวเองอาจจะต้องเหมือนกับว่าอาจจะมีวิชาเรียนที่ตัวเองจะต้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือว่า หรือว่าอาจจะมีงานที่จะต้องทำดังนั้น เวลาเราจะไปเรียนภาษาหรือว่าเรียนวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นเรื่องที่ ต้องใช้แบบเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็หลายคนอาจจะมีความจำเป็นใช่ไหมคะ อาจจะต้องแบบว่าเรียนไว้เผื่อจะได้ไปทำงานใช่ไหมคะ หรือว่าหลายคนอาจจะเรียนเพราะว่าเออเราชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็นะคะขึ้นอยู่กับความสนใจแล้วก็จุดประสงค์ของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ ก็อยากจะส่งเสริมนะคะ แล้วก็เชียร์นะคะ ให้ทุกคนรักการเรียนภาษานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ สนใจอยากจะติวภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาเยอรมันกับติวเตอร์เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะตัวคอร์สภาษาอังกฤษตอนนี้ก็จะมีหมดเลย O-NET แกต ไอ เอล TOEFL เอส เอ ที Eng นะคะ ก็สามารถตกลงเรื่อง scope content นะคะ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยานะคะ เราสามารถเรียนผ่านซูมแบบนี้ แล้วก็ติวเตอร์มิวก็จะมีเอกสารการเรียนให้นะคะ เรื่อง content ก็อาจจะเป็นว่าเราอยากจะเรียนปรับพื้นฐานก่อนหรือไม่ หรือว่าอาจจะเน้นเรื่องการติวข้อสอบอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เท่านี้เรามาเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ